สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำดอกมะลินะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้นะคะ ใช้จำนวนสี่เส้น เบอร์สอง ความยาว ยี่สิบหก นิ้วนะคะ วันนี้จะใช้ริบบิ้นสี่สีนะคะ เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้น ค่ะ ใช้สี่เส้นนะคะ พับครึ่งเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ทำฐานสี่ค่ะ ขั้นตอนนี้จะไปไวนะคะ น่าจะทำกันได้แล้วนะคะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องด้านล่างของเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่นะคะ คล้องเส้นที่สาม แล้วก็สอดล็อกในช่องของเส้นที่หนึ่งนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ทำฐานแปดนะคะ เริ่มจากเส้นด้านล่างนะคะ เส้นด้านล่างแต่ว่าอยู่อันบนนะคะ คู่ล่างอันบน เฉียงขึ้นไปทางนี้นะคะ บนขวานะคะ เส้นที่สอง ทางขวานะคะ เฉียงขึ้นไปบนซ้าย เส้นที่สาม ด้านบนนะคะ เฉียงลงมา ล่างซ้ายนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ เส้นสุดท้าย เส้นนี้ เฉียงลงมาล่างขวานะคะ แต่ว่าสอดล็อก สอดล็อกในช่องของเส้นที่หนึ่งด้วยนะคะเสร็จแล้วนะคะ ฐานแปด ขั้นตอนที่สามนะคะ จะขึ้นเหมือนฐานส้มนะคะ จับสี่เส้นนะคะ เส้นขวาทับซ้ายนะคะ เส้นที่สามทับ เส้นที่สี่ทับ ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ อันนี้เส้นที่ห้า เราเอาเส้นล่างสุดลงมาก่อน เอาเส้นที่ห้าทับ เส้นที่หกค่ะ เอาเส้นล่างสุดลงมาก่อน เส้นที่หกขึ้นไปทับ เส้นที่เจ็ดค่ะ เอาเส้นล่างสุดลงมาก่อนนะคะ เอาเส้นที่เจ็ดขึ้นไปทับ ต่อไปค่ะ เอาเส้นหลังสุดลงมาก่อน เอาเส้นที่แปดขึ้นไปทับ ค่ะ ครบทุกเส้นแล้วนะคะ คราวนี้จะเอาเส้นล่างสุดลงมานะคะ วางไว้ตรงนี้ จากนั้นเส้นล่างสุดเส้นถัดไปนะคะ จะสอดเข้าไปในช่องของเส้นที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นล่างสุด เราจะเข้าช่องเดิมนะคะ แล้วก็ออกช่องถัดไป เข้าช่องนี้ ออกช่องนี้ ต่อไปนะคะ เส้นสุดท้าย เข้าช่องเดิม ออกช่องถัดไป ค่ะ ได้แล้วนะคะ แล้วก็จับให้แน่นนะคะ เราจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้นะคะ ดึงให้แน่นๆนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สี่ เราจะพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ทำเหมือนส้มเลย เส้นใดก็ได้นะคะ แบกก่อน ค่ะ เริ่มจากเส้นใดก็ได้นะคะ สมมติเป็นเส้นนี้นะคะ เราจะนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วาง แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางไปนะคะ เส้นต่อไปวนทางซ้ายนะคะ เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วาง มันจะเป็นช่องถัดไปพอดีนะคะ เส้นที่สามเหมือนกันค่ะ วางช่องถัดไปเลย เส้นที่สี่ วางช่องถัดไปเลย เส้นที่ห้าค่ะ วางช่องถัดไปเหมือนกัน ค่ะ ก็จะเหลือสามเส้นนะคะ ช่องหมดแล้ว เส้นต่อไปเราจะสอดตรงนี้ สอดช่องที่หนึ่งเลยนะคะ เส้นถัดไปค่ะ เข้าทางเดิม สอดช่องออกช่องถัดไปนะคะ เส้นสุดท้าย เข้าทางเดิม ออกช่องถัดไป ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้แน่น ขั้นตอนที่สี่เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาขึ้นดอกกันนะคะ พลิกอีกด้านหนึ่ง แหวกก่อนนะคะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ ขั้นตอนนี้จะขึ้นดอก <coughs> จะงงนิดนึงนะคะ เริ่มที่เส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะคะ จับแบบนี้ พลิกมาทางด้านหน้านะคะ พลิกไปทางซ้าย จับปลายริบบิ้นนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สอด เห็นไหม เอาใหม่นะคะ เส้นนี้นะคะ พลิกไปทางซ้ายนะคะ บิดไปทางด้านหน้าทางซ้าย จับปลายริบบิ้น นับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สอด ไว้ประมาณนี้นะคะ หลวมๆหน่อยนะคะ เส้นสุดท้ายๆมันจะสอดยากนิดนึง เส้นต่อไปค่ะ เส้นทางขวามือเส้นถัดไปนะคะ เหมือนกันค่ะ บิดด้านหน้าไปทางซ้าย แล้วก็สอดช่องทางนี้ สอดช่องทางขวาของเส้นเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ดึง ไม่ต้องแน่นนะคะ เส้นถัดไปค่ะ เส้นทางทางทางขวา บิดไปทางนี้แล้วก็สอด เส้นถัดไปค่ะ เส้นที่สี่ เส้นทางขวานะคะ นี่นะคะ บิดทางนี้ บิดมาทางด้านหน้านะคะ ไปทางซ้าย แล้วก็สอด แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่ห้า บิดไปทางซ้ายนะคะ เอาปลายสอด ปล่อยหลวมๆนะคะ ค่ะ เส้นที่หก บิดไปทางซ้าย เอาปลายริบบิ้นเข้ามาสอด เส้นที่เจ็ด บิดไปทางซ้าย เอาปลายริบบิ้นเข้ามาสอดนะคะ เส้นที่แปดค่ะ เส้นสุดท้าย เส้นนี้ยากสุดค่ะ เพราะว่าจะหารูสอดไม่เจอนะคะ บิดไปทางซ้าย เอาปลายริบบิ้นเข้าไปสอด นี่ค่ะ ออกมาแล้ว สอดเสร็จแล้วนะคะ แปดเส้น จากนั้นก็ ดึงเลยค่ะ ค่อยๆดึง ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เอาแค่พอดี ดอกมะลิหลากสีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ <coughs> ได้แล้วนะคะ ดอกมะลิ ดึงประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ จากนั้นนะคะ พลิกอีกด้านหนึ่ง สอดเก็บปลายริบบิ้นค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ เส้นไหนก็ได้ สอดเก็บไปเลย จนครบแปดเส้นนะคะ เก็บให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ตัดปลายริบบิ้นได้เลยค่ะ ตัดปลายริบบิ้นที่เหลือออกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะดอกมะลิ ต่อไปเราจะติดใบนะคะ ใบที่ใช้จะเป็นใบสามแฉกนะคะ จะใช้หนึ่งใบหรือว่า สองใบประกบแบบนี้ก็ได้นะคะ ดอกนี้จะเป็นแบบหนึ่งใบ เห็นไหม อันนี้หนึ่งใบนะคะ เราจะใช้กาวติดนะคะ ใช้ปืนยิงกาว อันนี้จะลองใช้สองใบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกมะลิ ดอกมะลิ ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ